ท่านก็ยังบอกว่าท่านยังรบรรทัดพินัยกรรมของอลาอได้สตราจารย์ทั้งภาษาอาหรับแล้วเขียนหนังสือภาษาอาหรับเยอะแยะมากมายท่านก็ยังบอกว่าท่านยังรบรรทัดพินัยกรรมของอัาลลอฮาแลวพวกเราละครับถึงแม้มีความรู้น้อยนิดแต่เราก็ยังมีอัลลอฮฺในหัวใจมีมุฮัมมัดสัลลัลลัมในหัวใจผมอยากจะบอกว่าไม่มีบุคคลใดที่อัลลอฮฺจะทดสอบไปมากกว่ามุฮัมมัดแล้วในโลกนี้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวครับในวันนี้ถ้าเกิดว่าเราโดนพายุโหมกระหน่ำเรื่องไรก็แล้วแต่เรื่องทางสังคม เรื่องทางการเมืองเรื่องทางการศึกษาไม่มีใครที่จะถูกตรวจสอบมากไปกว่านบีมัวร์ฮับมาซอลลัมแล้วนบีได้กรุณาแบกปัญหาให้กับเราแล้ววันนี้ไม่มีใครเจอปัญหามากกว่าท่านหรอกแต่ในขณะเดียวกันบุคคลผู้นี้นะครับที่ประเสริฐมากๆไม่มีชื่อใดที่เป็นชื่อของมนุษย์ที่ถูกกล่าวอ้างทุกๆวินาทีไม่มีการหยุดยั้งเลยไม่มีการหยุดเลยรอเวิร์คบัลรอเวิร์คบัลรอเวิร์คบัลรอเวิร์คัลไม่มีการกล่าวเสียงอสานขึ้นมา นวินาทีนี้พื้นที่ที่นี่กล่าวเสียงอัษฎาขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นหนึ่งวินาทีพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งก็เข้าวกักตูก็จะกล่าวเสียงอัษฎาต่อไปเมื่อพื้นที่นี้หยุดอิชะดูอัลนะมุฮัมมัดะร์รัซูลลอฮ์มมอีกพื้นที่หนึง่งหนึ่งวินาทีต่อมาก็อิชะดูอัลนะมุฮัมมัดะร์รัซูลลอฮ์อีกหนึ่งวินาทีอิชะดูอัลนะมุฮัมมัดะร์รัซูลลอฮ์ไม่มีการหยุดนิ่งตั้งแต่มีการประกาศเสียงอัษาครั้งแรกจนถึงปััจจุบน นี่คือบุคคลที่ประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่อิสลามจะถูกทำลายล้างหมดไปจากโลกนี้เพราะชื่อของล้อถูกกึกก้องตลอดเวลา24ชั่วโมงไม่เคยหยุดนิ่งชื่อของมุฮัมมัดสุลตัลลัมซึ่งเป็นตัวแทนตัวอย่างของเราไม่เคยมีการหยุดนิ่งในการกล่าวอ้างชื่อท่านเพราะฉะนั้นมันคงเพียงพอสําหรับเราถ้าหากว่าต้องการที่จะหาโมเดลชีวิตว่าควรจะเป็นใครถ้าหากว่าต้องการหาโมเดลชีวิตว่าจะเป็นใครคงไม่ต้องถามว่าเป็นใคร เพราะเรามีคาตอบชัดเจนว่าคือมุฮัมมัดสุลสลัลฮะอิสลลัมแต่ถามว่าในวันนี้นั้นสิ่งที่ท่านนาบีได้ปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนใหม่นั้นเราสามารถที่จะดึงมาใช้ในชีวิตของเราสักกี่เปอร์เซนต์ในสุนนะของท่านนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนให้เริ่มต้นคิดที่จะทํางานได้ว่าเพราะเราเป็นคนที่ขี้เหนียวที่สุดในโลกมาเลมุสลิม ชาวมุสลิมที่มีเชื้สายมลายูเนี่ยเป็นคนที่ขี้เหนียวที่สุดในโลกในเรื่องของการดาวะคนอาหรับเพียงไม่กี่คนนําอิสลามเดินทางมาจากโลกอาหรับมาให้เราถามว่ามีคนกี่คนที่กลายเป็นมุสลิมกล่าวละอิละให้อิลลัลว่ามุฮัมมัดสุลลั์โดยฝีมือของชาวมุสลิมที่มีเชื้สามลายูเราภูมิใจกันมากเรามีปอนเนศ4,600แห่งแต่มีใครกี่คนที่เดินทางเข้ามาหาปอเ เดินทางเข้ามาหาเราและบอกว่าฉันอยากเป็นมุสลิมเหมือนกับพี่น้องล้านกว่าคนในภาคใต้สามจังหวัดเรามีเพื่อนอีก76จงัจงหวัดเจ็ดกว่าจังหวัดเรามีคนที่ทํางานได้ว่าเพียงพอหรือยังถ้าเราบอกว่าอิสลามมาที่นี่สองสปี700ปี800ปีนั่นคือความอับอายของเราจนถึงวันนี้เราไม่สามารถที่จะมีแม้กระทั่งดา partment ภาษาอ่อคิสมอัลกุรอานเรา,าไม่มีคน มากพอที่จะเปิดสาขาวิชาอัลกุรอานได้เพียงแค่เงื่อนไขจะต้องมีคนจบปียโทด้านภาษาด้านอัลกุรอานมาสามคนห้าคนและเจอเปิดภาควิชาอัลกุรอานเนี่ยยังไม่สามารถเปิดได้เพราะไม่มีคนอิสลามเดินทางมาที่นี่กี่ร้อยปีแล้วครับคนจบปียโทด้านอัลกุรอานห้าคนยังไม่มีจนกระทั่งไม่สามารถที่จะเปิดสาขาวิชาอัลกุรอานได้ปัจจุบันจะเป็นศูนย์อัลกุรอานไม่สามารถรับศึกษาปียตรีอัลกุรอานได้ กังาาเลียมกำลังแบกปัญหาหนักอยู่เพราะไม่มีคนเหล่านี้เป็นต้นเราไม่สามารถที่จะมีคนที่จบปริญญาเอกตัง้งแตกุรรานโดยตรงผมไม่ได้แบบคำว่าเป็นมุสลิมที่ดีต้องจบปริญญาเอกนะฮะเป็นมุสลิมที่ดีต้องมีปริญญาโทผมไม่ได้ไมาข่าวว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเมื่อเรามีมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเราอยากจะเปิดสาขาที่ถือว่าเป็นสาขาหลักเป็นสาขาฐานเป็นสาขาต่อม่อเนี่ยคืออกุรรานจนถึงวันนี้เนี่ยมีมุสลิมจบปริญญาเอกมากมายในประเทศไทย แต่ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จบทางด้านอังกุรอ่านโดยตรงจนกระทั่งเป็นหัวหน้าภาควิชาอังกุรอา่านได้ในประเทศไทยความภูมิใจที่เรามีปนเะเสียหกร้อยแห่งกับความภูมิใจตรงนี้ใารจะแบกกันละครับเราหลับกันมานานแล้วเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากเลยครับพ่อแม่พี่น้องที่อาจจะมีลูกมีหลานเนี่ยถ้าวันนี้เรามีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อมหาวิทยาลัยสลามเรายังไม่ส่งลูกมาเรียนเราตอบประละเองกันแล้วกันตอบประละเองกันแล้วก็ว่าทาไมยังไม่ส่งลูกมาเรียนและตัวอย่างที่ผมอยากจะบอกให้ชัดเจนก็คือ มีนักศึกษาผางคนหนึ่งไม่สามารถจ่ายค่าเทอมได้แล้วเขาก็มาขอผ่อนผันหรือขอที่จะไม่จ่ายค่าเทอมเทอมนี้ผมถามว่ามีพี่น้องกี่คนบอกมีสามคนคนหนึ่งเรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งในในจังหวัดปัตตานีคนหนึ่งอยู่ในที่มหาลัยแห่งหนึ่งจังหวัดยะลาผมถามว่าแล้วพี่ของคุณจ่ายค่าเทอมไหมก็บอกว่าจ่ายเพราะถ้าไม่จ่ายแล้วสอบไม่ได้ถ้าไม่จ่ายมหาลัยไม่ยอมให้พี่ของเขาเข้าสอบแล้วคุณเรียนที่นี่ทำไมคุณไม่จออ่ายอ๋อเราเป็นพี่น้องการช่วยเหลือกันได้ ี่น้องลงคิดดูสิครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากว่าถ้าหากว่าท่านมีลูกหลานที่เก่งๆถ้าหากว่าท่านมีลูกหลานที่สามารถที่จะเป็นถ่งที่ประชาชนสามารถที่จะหยสามารถที่จะฝากท้งเขาได้เนี่ยขอฝากมาที่นี่แต่ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าเขาสามารถที่จะไปที่อื่นขวนขวายหาความรู้แล้ววันหนึ่งข้างหน้ากลับมาที่นี่มาเลสาขาวิชาที่เราะเป็นต้องเปิด เรามีศูนย์หานฮารัอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถามว่าถ้าเกิดว่าต่อไปในอนาคตไม่มีดรวินัยดฮลฮันเนี่ยศูนย์นี้ใครจะดูแลตราบใดที่มันไม่ได้อยู่ในการดูแลของมหาวิทยาลัยนี้หรือของมุสลิมเนี่ยผมคิดว่ายังเป็นวัยิบหรับเราที่ต้องสร้างคนขึ้นมาและอาจารย์สอเล็กก็ประกาศมา3ามปีแล้วครับที่จะเปิดสาขาวิชาเวียศาสตร์การอาหารจะหาคนที่จบเป็นยาโททางเวียศาสตร์การอาหารและพระ้อมเป็นอาจารย์ยังไม่มีถึงวันนี้ครับ มีความฝันจะเปิดแม่โอเทคโนโลยีชีวะเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อที่จะต่อยอดจากเวสการอาหารเวสการอาหารช้างก็ประมาณประมาณ30กว่าล้านเมื่อสาปีที่แล้วในการซื้อห้องแลบหรืออุปรกรณ์ในห้องแลบเทคโนโลยีชีวภาพช้างกประมาณวันหากว่าล้านในการที่จะซื้ออุปรกรณ์ต่างๆถามว่าเงินหาได้ไหมเงินคงมาหาได้ไม่ยากมากกว่าบุคลากรที่มีคุณภาพที่จะมาที่นี่ทําไมประชากรมุสลิมในวันนี้จึงไม่มีการวางแผนแม้กระทั่งที่จะเดินหน้าไป ข้างหน้าแล้วมันกลายเหมือนกับว่าหมหาวิทัยแห่งนี้ก็เกิดขึ้นมาโดยอุบัติเหตุท่ามกลางประชาชนท่ามกลางประชาชาติที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้ว่าตัวเองกําลังอยู่ในภาวะที่ประสบอุบัติเหตุอยากจะเชิญชวนทุกคนว่าในวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะเดินหน้าต่อไปขอให้ทุกคนทำเพื่อลอสฟางตาลาแล้วท้ายที่สุดเนี่ยขอให้หวังผลเพื่อลอสฟางตาลาหลายหลายคนเคยเห็นภาพชัดเจนว่าท่ามกลางพายุโหมกระหนำ่ำ นะครับเราเหมือนกับจะไม่มีความหวังอีกต่อไปว่าต้นไม้บางต้นมันจะอยู่ต่อไปได้หรือไม่แต่หลังจากที่ต้นไม้ที่มันสามารถอยู่ได้หลังจากที่มีพายุโหมกระหน่ำนั่นแหละครับต้นนั้นแหละครับคือต้นที่เป็นต้นที่แน่จริงๆแล้วผมมั่นใจเหลือเกินว่ามูลสวอตตาลาทดสอบพวกเราอลอ์ก็คงจะให้รางวัลหลังจากที่เราผ่านการทดสอบและหวังเหลือเกินว่าพวกเราทุกคนก็คงจะเป็นผู้ที่ผ่านการทดสอบสลลอว่ลิขุพระองตุละประกาศ ครับก็นะเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดนะที่ท่านผู้ทรงกรนุษสองท่านได้นําเสนอพวกเรานะครับฉะนั้นกระบวนการต่อไปก็เป็นเรื่องของเปิดประเด็นคําถามนะใ,ในในในขณะที่เรากำลังจะถามนะท่านดรสุกรีจะนําเสนอภาพนะอยู่กับกขอให้ดูภาพนิดนึงน,นะครับว่า ถ้าหากว่าอิสลามเดินทางมาไม่ถึงที่เราเนี่ยนี่คือนาซีฟของพวกเราคนเหล่านี้คือฮินดูนะครับแล้วอยู่ในวัดที่เรียกว่าปูราหน้าตามไม่ได้ต่างจากเราเลยการแต่งกายถ้าดูไปแล้วเนี่ยก็ผมคิดว่าไปดิงอยู่กับผมที่นี่ด้วยเนี่ยช่วงที่เราไปทวงที่หยาบที่วัวคอยยลาตอนนั้นจนกระทั่งผมถูกไล่ออกน,นะครับเราคิดว่าในยุค ประมาณสักสิปีก่อนหน้าน,ะนั้นสังคมมุสลิมก็ยังแต่งกายอย่างนี้อยู่โดยเฉพาะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับนี่คือคนที่อยู่ในประทเทศอินโดนีเซียเป็นชาวฮินด,ดูแต่เป็นคนที่ไม่มีความแตกต่างจากเรามากมายนี่คือวัดของเขาผมจะไปเลยนะครับเห็นชัดไหมครับการแต่งกายมันก็ไม่ได้ต่างจากคนที่อยู่แถวๆบ้านเราก่อนที่วันนี้จะมีฮิญาบที่ท่านเช็คบอกว่านี่คือการฟื้นฟูขึ้นมาการที่ เราฟืนฟ้นฟูเรื่องศิยายาด้วยถือว่าเป็นสัญลักษณ์กันนะครับอย่างหนึ่งผมจะให้ดูนี่คือในวันดนะครับความเชื่อทั้งหลายที่ทุกที่ทุกทางแยกตก่างๆจะต้องมีพระเจ้าเฝ้าดูแลอยู่วงเวียนก็ต้องมีพระเจ้าเฝ้าดูแลอยู่ที่หาดทรายก็มีพระเจ้าดูแลอยู่เนี่ยในวันนี้นะครับถามว่าสังคมมุสลิมในสามจัดของเราเนี่ยหรือในประเทศไทยได้ปลอดรอดพ้นจากความเชื่อหรือ,อยังถ้าตอบว่าตอบพ้นแล้วผมจะขอยกตัวอย่างว่า ในกรณีที่เพื่อนผมคนนึงจะไปแต่งงานแล้วเผอิญว่ามีพี่ของจิ้งจกเดินข้ามพี่จิ้งจกตัวใหญ่กว่าทุกแกค,ครับที่คนทางอีสานเขาเรียกว่าโจงกระทองอ่ะเยวอนะฮะเดินข้ามจากซ้ายไปขวาเนี่ยคนที่ดูแลขบวนเนี่ยเท่าแก่ได้บอกว่าต้องหยุดก่อนต้องแก้เคล็ดก,ก่อนสังคมมุสลิมในยุคที่ศาสนาฮินดูไม่มีแล้วเนี่ยยังมีปัญหาเหล่างนี้อยู่ถามว่าถ้าหากว่าอิสลามไม่มาที่นี่เราจะหนักขนาดไหน เนียครับคนเหล่านี้ผู้ชายเหล่านี้เป็นชาวฮินดูนะครับแล้วก็ถ้าท่านดูนะฮะดูหน้าตาท่าทางเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากชาวบ้านแถวบ้านเราเลยนุ่งผ้าสโรงสรบันที่เขาใส่เนี่ยมันก็ดูคล้ายๆกับเรานะครับแต่ไม่ใช่สรบันแบบเราเป็นสรบันตามพิธีกรรมของเขาดูคนนี้คราวเนี่ยยาวกับผมนะครับถ้าเป็นมุสลิมไลยเป็นมุสลิมดีกว่าผมนี่คือภาพที่ผมอยากจะ ให้พวกเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ดูถูกตัวเองแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราคือคนที่จาเป็นที่ต้องเอาอิสลามเนี่ยไปให้คนอื่นด้วยเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ขี้เหนียวนะครับอย่างที่ผมเรียนต,ลตลอนต้นเอาละนะครับก็นะฮะผมจะ <C oughs> เปิดให้พวกเรานั้นได้ถามนะในสิ่งที่ท่านผู้ทรงคณุณูตสองท่านนั้นได้นําเสนอนะครับ เชิญครับมีเวลาอีกมาไม่เกินเที่ยงนะเชิญครับส่วนมุสลิมนะถ้าเกิดไม่สะดวกก็เขียนมาได้นะให้ทางพิธีกรเราได้อ่านนะครับถ้ามุสลิมินท่านใดที่จะถามก็สามารถที่จะใช้ไม้ถามได้เลยครับใครมีปัญหาข้อข้องใจใดๆนะครับ อย่างที่ท่านอาจารย์อ b d u l k a รีมได้บอกไปแล้วทางด้านมุสลิมฮานะครับให้เขียนแล้วก็เราจะมีทางเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ<ะ>ฝ่ายก<า>ิจกรรมค,<ำ>ครับอนญอาตครับ Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ขับผมนายมะเออิสมาเอจากเทศบา,นะอนอาลนครยะลาครับก็ปัจจุบันก็อดีตไม่ต้องบอกนะครับมันเยอะบอกปัจจุบันนะครับประธานชุมชนม,ม,มุสลิมสัมพันธ์ แล้วก็ประทานวนอยุติธรรมจุนชนม,ม,ม,มุสลิมสัมพันเทศบาลนครยาลาครับผมก็ไม่ใช่ว่าจะถามนะครับผมจากประสบการณ์ก็